Adele ศิลปินผู้เกิดมาพร้อมคุณภาพ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ถ้าพูดถึงศิลปินหญิง ผู้สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการเพลงของโลก เชื่อว่าหลายๆคนจะมี list ของชื่อ Adele ขึ้นอยู่แน่นอนค่ะ เพราะความสามารถในการเขียนเพลงและถ่ายทอด เรียกได้ว่า Adele เนี่ยอยู่ในระดับเทพ และเอกลักษณ์ทางเสียงและสไตล์ รวมถึงการใช้ชีวิตส่วนตัวที่ไม่เหมือนใคร ทำให้ Adele เนี่ยเป็นศิลปินอีกหนึ่งคนที่ไม่ธรรมดาค่ะ Adele นะคะเริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุเพียงแค่ สี่ ขวบ และมีผลงานเขียนเพลงชิ้นแรกในชีวิตก็คือ Hometown Glory ในวัยเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากจบจากโรงเรียนด้านศิลปะ Adele เนี่ยก็เริ่มเขียนเพลงครั้งแรกค่ะ และเพื่อนของ Adele ก็เอาไปลงเว็บไซต์ จากนั้นเนี่ยก็มาถูกตาถูกใจกับผู้บริหาร เอ็กซ์ แอล Recording จนทำให้ หนึ่ง ปีหลังจากนั้นเนี่ยมีอัลบั้มชุดแรกของแม่ Adele ค่ะ เริ่มเกิดและเติบโตเมื่ออัลบั้มที่ สิบเก้า ค่ะ อัลบั้มนี้เปิดตัวในอันดับที่ หนึ่ง ในประเทศอังกฤษ และมีเพลงดังที่เขียนเองแต่งเองอย่าง Hometown Glory รวมไปถึง Make You Feel My Love ถ่ายทอดและเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับแฟนเก่า และทำให้อัลบั้มนี้คว้ารางวัลแกรมมี่ศิลปินหญิงยอดเยี่ยมและศิลปินหน้าใหม่ด้วยค่ะ ต่อมาในอัลบั้มที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มี feel เป็นความอเมริกันมากขึ้น และมีเพลงที่ติดหูไปทั่วโลกอย่างเพลง Rolling in the Deep Someone Like You และ Set Fire to the Rain ค่ะ เป็นเพลงที่เปิดปุ๊บทุกคนร้องได้แน่นอน และสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก เพราะติดอันดับหนึ่งบนบิลบอร์ด และอัลบั้มที่บอกไปนะคะ ก็มียอดขายมากกว่า สามสิบ ล้านชุดทั่วโลกค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ อัลบั้มชุดนี้เนี่ยคว้ารางวัลแกรมมี่ไปถึง หก รางวัลรวดเลยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นสถิติที่ไม่ธรรมดาค่ะ ต่อมาที่อัลบั้มที่ ยี่สิบห้า ทำลายสถิติยอดวิวหลักพันล้านใน YouTube เพียงเวลาแค่ แปดสิบแปด วันกับเพลง Hello ค่ะ ซึ่งจากผลงานและรางวัลที่ผ่านมาทำให้ Adele เนี่ยได้รับฉายาศิลปินผู้เกิดมาพิฆาตสถิติ และนอกจากผลงานแล้วนะคะ ความเป็นกันเองความธรรมชาติของ Adele เนี่ยทำให้หลายๆคนหลงรักค่ะ ถ้าใครเป็นติ่งของ Adele ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อก่อนรูปร่างออกจะอวบอ้วน แต่ล่าสุดตอนนี้ Adele หุ่นดีและสุขภาพดีมากๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้สาวๆหลายๆคนเนี่ยหันมาทำตาม Adele เพราะนอกจากจะเก่งเรื่องการทำงานแล้วยังเก่งเรื่องการดูแลสุขภาพด้วย แต่ทั้งนี้นะคะ Adele ก็เคยบอกไว้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ถูกบูลลี่หรือวิพากษ์วิจารณ์มากมาย ไม่อยากให้สาวๆเนี่ยมาคิดว่าทุกคนจะต้องหุ่นดี
และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset